สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเคยเล่าเรื่องโทรทัศน์ระบบอนาล็อกให้ทราบแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเดินทางสู่ดิจิตอลทีวีครับ คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าเดิมทีเราใช้ทีวีระบบอนาล็อกก็ดีอยู่แล้ว มีฟรีทีวีให้ดูถึง 6 ช่อง เอ๊ะ ทำไมต้องมีการเปลี่ยนระบบการรับส่งสัญญาณ ให้เป็นโทรทัศน์ระบบใหม่ด้วยล่ะครับ จริงๆแล้วช่องสัญญาณในระบบอนาล็อกเริ่มเต็ม ไม่สามารถขยายได้แล้วสิครับ จึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีโทรทัศน์ การส่งสัญญาณด้วยระบบดิจิตอลขึ้น ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของกิจการโทรทัศน์ครั้งสำคัญเลยนะครับ เพราะจะทำให้การใช้คลื่นความถี่วิทยุมีประสิทธิภาพ และบ้านเราเริ่มทดลองออกอากาศ ด้วยระบบดิจิตอลอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2557 นี้เองครับ ครั้งต่อไปเราจะมาชม ว่าข้อดีของการรับส่งสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิตอลเป็นแบบไหน และดีอย่างไร อย่าลืมติดตามรู้เรื่องสื่อในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ